ฟังเด้อไอจ๋าพี่ขอฝากเรื่องนี้แดชีวิตพี่สร้างบ้านสร้างซองให้พ่อแม่อยู่ัวตายพี่เลยกลับไปอยู่เมืองไทยเกิดอย่างขึ้นกับพี่ฟังเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวเนาะความรู้สึกนะคะน้อยเนื้อต่ําใจหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับความเป็นจริงชีวิตเมียฝรั่งเนาะพี่เขาฟางมาว่า ชีวิตอยูต่ตางแดนนะคะมากกว่าเนาะยี่สิบปีผัวฝรั่งมาตายใน25ปีซอยเหลือพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่เพิ่นบบมีลูกพี่น้องจา๋าซอยเหลือพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะบ่เคยละเนาะทุกเรื่องราวเป็นหลักคิดซสว่าครอบขัวัวสร้างบ้านหมาให้พออยู่แม่อยู่นะคะแล้วน้องคนน้อยยังบทันมีบ้านก็มาอาศัยอยูน่นําทีนี้วันนึงเนาะ ในวันนี้ยบอกแม่เลยว่าสิกลับไปบ้านนะคะผัวตายอยากไปอยู่บ้าน,น่ะอืมได้ดูแลแม่ในความรู้สึกพี่ก็อายุหลายแล้วเนาะหกสิบกว่าวสั้นพอกลับไปอยู่บ้านการที่เขาไปเที่ยวกับฝรั่งหรือชีวิตยี่สิบกว่าปีเนี่ยเขาซอยเหลือเต็มที่แล้วใหญ่จ๋าแล้วถ้าเขาไปอยู่โบมนไปเที่ยวเด้เขาก็ต้องเซฟล้วประหยัดเจ้าของตอนนี้พี่ก็บบได้ทํางานได้เงิน อืมกระเียนนะเงินแม่ไม้ของผัวตายไปนี่ก็โอเคได้ยูสี่หมืนกว่าเกือบห้าหมืนนะคะแต่ว่าเฮาก็ต้องนึกยามเจ็บยามไข้เนาะพี่มาอายุบ้านบ่พอหนึ่งปีรูบ่ว่าเจออย่างละซันอืมโอ้บ่คือเกาเลยเนาะกลับมายุบ้านปันคนจนตกยากเลยเนาะอันนั้นคือคําพูดของรอบบ้านนะคะสองนักกลัวเกาคือ พอกับแม่ว่าเอา้ามึงก็ยังบัณเท่าไหร่หกสิบน้อยน้อยนึงก็คือบ่ไปเหตดงานเหตุการอันมาอยู่อย่างบ้านสังซีเออเหตดอย่างกระบบได้วาซันเอา้าพี่เพิ่นกเ็เลยน้อยใจเพิ่นกเ็เลยว่าเอา้านี่มันบ้านค่อยกว่านี้ค่อยสร้างขึ้นมาเนาะอันเนี้ยผัวค่อยกระโบอยู่แล้วลูกเต้าค่อยกระบม่มีค่อยมาอยู่บ้านกระดูแลพ่อแม่เจ้าคือเว้าสังสารวาซันกูอึดอัดวาซันอารมณ์คือผู้เท่าบ่าถือสาเออขาวเอินว่าอารมณ์เพิ่นว้าแบบบด้คิด กูอึดอัดกูเคยยู่ของกูสังส่งซิเออมึงมายู่แล้วกูลำคานวะซันเอาเป็นอย่างจงเป็นสั่งซันวะซันมึงยู่เมืองนอกมึงส่งให้กูใส้เดือนเท่นานั้นเท่านั้นพอมึงมายู่มึงจัดการเองเงินในมือกูกรบมี่วะซันพี่น้องอืมเนาะ คำนี้ให้เจ้าคิดเบิรงเดอพี่เขาห้องให้โจกเลยจ๋าสันตอนนั้นนะชีวิตผ่านมาแล้วสามปีสี่ปีแล้วว่าสันพี่ก็เลยบอกว่าเอา้าเจ้าคิดสั่งสั้นตีค่อยมาอยู่นี่ค่อยกระจายให้ทุกอย่างเงินติดมือเจ้าก็แค่ไซส์พันสองพันบ่ได้เห็ดหยังค่ากินค่ายากลูกสาวก็ดูแลทุกอย่างเจ็บป่วยลูกกระจายให้บ่มีเงินก้อนกำถือเจ้าคือคิดสั่งสา้นอืมค่อยก็คิดว่า,อาเออเท่าแล้วโนเปอรมเมก็เท่าแล้วก็ยากมาปฏิบัติ ยักมาเบิงแยนงพอทำคุณนก็บ,บ่มีผู้ใดแล้วอ่าค่อยเฮ็ดทุกอย่างนี่ก็เพื่อพวกข้าเจ้าเพื่อพี่เพื่อน้องอันเวลานี้มีโอ,อ้ก,ก็มาพักมาดูแลพอแม่เจ้าคือเว้าสั่งซี้บ่รล้ละว่าั่นกูเคยอยู่อิสระว่าั่นมึงมานี่มึงเจ้ากี้เจ้าการมึงจัดนั้นจับนี้เอาเราเงินทองที่ค่อยส่งมาให้ข้าเจ้าตลอดเจ้าบ่มีเก็บไว้เลยหรืออันนี้ค่อยรู้ว่าเจ้าบม่มีแต่ว่า อันค่อยรับผิดชอบทุกอย่างค่อยกระใจายให้ทุกอย่างะเอาเงินถือติดมือพันสองพันเจ้าสีเอาเงินไปเฮ็ดยางลองถามมาเบิ่งนี้ว่าสั้นเพิ่นถามพ่อกับแม่เนาะแม่ฮั่นก็บบคคอยไดนิ่งแต่ว่ามีอาการฮืดทัดทอกันแต่พ่อเป็นคนเว้าวพ่อเป็นคนเว้าวนะคะว้ากับลูกสาวนะเออกูก็คิดยังพอมึงขนาะดว่าสั้นอืเงินบ่มีเต็มที่ในมือซอยลูกซอยหลานบ่ได้นะเออแต่กรรำกวงในความรู้สึก เพราะว่าเคยเงินหมื่นเข้ามือว่าสัน้นนะในความรู้สึกเพลินนะก็เลยว่าเจ้ายากได้เงินไปเฮ็ดยังพอเออเจ้าเจ็บเจ้าป่วยค่อยก็พาหาหมอค่อยอยู่ตรงนี้ค่อยเบืองค่อยแยงเงินพันหนึ่งเจ้าใส่เบิดเจ้าก็ขอค่อยได้อ่าไปเฮ็ดยังกูก็มีเรื่องเฮ็ดของกูนะเออชีวิตกูเคยมีอิสระยามึงบ่อยู่มึงมาแล้วปันกูติดคุกพาพานะาคิดกันยังไงพี่น้องเอ้ย ความรู้สึกนี้เจ็บปวดบอพีเขาก็ห้องให้เนาะอ่าในที่จริงแล้วเขาก็เลยถามพอกับแม่ว่าค่อยมานี้ทาให้เจ้าทุกข์หลายเมนบอทุกข์หลายเมนบออึดอัอดคักเมนบอเนาะค่อยเป็นตัวปัญหาพวกข้าเจ้าเมนบอเนาะทั้ทงให้แล้วก็ทั้งเว้า่เมเว้าหลอกแต่หันตะข้างขี้ดีวาสันเห็นข้างขี้ดีผัวเป็นผู้เวา้าหรือว่าเพิ่นเว้าบบได้นะก็เลยถามว่าแม้ เจ้าคิดสั่งใดว่าซันอืมมันยุ่งมันยากหลายย้อนอยังนี่มันบ้านค่อยสร้างมากว่านี้ค่อยกลับมาอยู่บ้านพวกขาเจ้าคือแสดงอาการแบบนี้ใส่กับค่อยๆกอยกบ,บมีผู้ใดแล้วนะเพิ่นก็นยํำไปหาแม่แม่ว่ากับพ่อมึงหุ้นกบมีคำสิว้าว่าสานพี่น้องเอ๋ยพอก็เลยบพังออกมาว่ามึงรู้บ่น้องมึงลำบากนะ เออเขาออยูนี่เขาเกงใจมึงขนาดใดแต่กออ่อนเขายูยังสบายอิสระเอออยู่กับพ่อกับแม่มึงรู้บอเออพี่สะพ้ายมึงน่ะเออจนเขาออยูบอได้เขาต้องละเหตุออกไปย้อ่นอย่างยอนอ่นอึดอดัดว่าเจ้าของบ้านกลับมาปาดให้เจ้าคิดเบิง่งนี่แหละคือความเจ็บปวดไอจ่าเอ๋ยพอแม่ผูใ้ใดเป็นแดดเออคือพี่บอฉัน พี่ก็เลยตัดสินใจอะถ้าเจ้าคิดว่าค่อยอยู่นี่ลําบากอืมค่อยกระิแยกออกไปอยู่ต่างหากเดอ้อว่าชันเจ้ารับผิดชอบชีวิตพวกข้าเจ้าเองเดอ้อจริงๆแล้วค่อยกลับไปอยู่เมืองนอกค่อยก็อยู่ได้ตัวคนเดียวนะแต่ย้อนคิดว่าถึงพ่อถึงแม่ค่อยจังมาอยู่นี่ว่าชันพี่เขาเลยตัดสินใจกลับมาอยู่ประเทศนี้นะฮะมากินเงินกเกษียณพักพรแล้วปลอยไปเลยสองปี 3ปีนะคะแบบตัดออกด้วยความซ้ําของหัวอกของเพื่อนเลยเนาะพี่ปลอยเลยจ่าเอ้ยเจ็บหลายปวดหลายกลับมาพี่ก็ได้รับเงินอันนี้พี่ก็หาพิเศษเนาะแต่เมืองนอกเขาก็อ่าเขาเอินอย่างว่าบขี้ค้านมีเงินทางนั้นนะคะพี่เริ่มต้นตรงนี้บอยากในตัวคนเดียวผู้ชายจริงๆก็เข้ามาหาเหมือนกันแต่พี่ก็บม่ได้ยากใดนะคะก็เลยยากมาบอกว่าชีวิตเฮาออกมาจาาครอบครัวโดนๆนะ่ะ กลับไปเนี่ยเขาเป็นคนแปกหน้าเลยเด้เฮาเป็นคนไฟผลิตเงินเลยเด้เออในสิ่งที่เราวาดฝันนะผู้เฒ่าสิ่งที่เขาคิดว่าผัวกกระตายเขากลับไปดูแลเพิ่นนาทีสุดท้ายเอออยู่นะําเพิ่นจนเพิ่นสุดสิ้นเพิ่นบ่ได้ต้องการแบบนั้นเดาจ๋าเพิ่นต้องการแต่เงินห่วงแต่น้องขอนน้อยแม่น่ะบ่ค่อยเว้าหลอกน้ําตาย้อยเม่เมะอืมคือสิ่อื่นอั้นอยู่แต่เพิ่นก็โยนให้ กับผัวกับพอนะคะพอกับพอแท้ๆเมย์กับเมย์แท้ๆน้องกับน้องแท้ๆท,ท,ที่เห่าส้วนมาตลอดนะบุห้ว่าเพิ่นไปกดดันสั่งใดนะคะออกมาสั่งซีเนาะทีเนี้ยพี่ปอยมาเนี่ยจะก,กี่ปีแล้วตอนนี้ป่วยอืมป่วยนะพี่กระจายไปทรงดูแลแค่จํากัดอืมไปหาหมอบินเท่าใดทรงมาแค่จํากัดนะบอแตกระแห่งไปให้ผู้ใดอืม ชีวิตจริงๆยากไปตายเมืองไทยเนะี่ยแต่สรุปแล้วขอตายอยู่ที่นี่สบายใจเหมือนกับเฮากลับไปเป็นภาระเขาเป็นควางหูควางตาเขานะคะพอเขาให้บุได้เฮาก็ปิดแค่มาตัวหนึ่งมันบุคือกันเดอ่ากับการไปเที่ยวกันมีผัวเนาะไปเที่ยวทีเงินเดือนทรงเป๊ะๆนะคะอยากได้อย่างกระเสริมอืมพี่ทํามานะ วันนี้คือความจริงย่จจาขยิจ่าเป็นกระบอกเสียงถ้าผูใ้ใดเจอแบบนี้ให้คิดและเลือกเอาเฮาทํามาเต็มที่แล้วถามว่าพี่เสียใจบอโอโหกลัวสีหอบกระเป๋าออกจากบ้านได้นะเพื่อให้อิสระของแม่เพื่อที่จะได้อยู่กับน้องอืมพี่เจ็บปวดพี่ปิดทุกอย่างบอนั่นทุกอย่างเลยแต่ว่าแอบถามอ่าคนที่รู้จักในหมู่บ้านมูกันนะพอมีครอบครัวก็โทรแอบถามเบิง้งอยู่ซืซ้อ นาะลอยเบิงเอานะคะเนี่ยเจ็บป่วยนี่เองนะพี่พึ่งได้ทงเงินเข้าไปซอยเข้าหาหมอแต่โบว้าโบว้านะโบพูดโบจาทิ้งให้ทนน,ทนั้นเทนนั้นคอยเบิงกันไปนะคะทำดีนะบางครั้งแต่ก่อนโหชีวิตพี่ทําไมทําดีแล้วบบได้ดีแต่วันนี้วางได้แล้วเออกรรมเนาะเออเฮาต้องปลอยวางเนาะถ้าห่วงคิดนะคะห่วงทุกตัวเฮาก็ทรมานจิตใจ พอปลอยวางได้มันก็โล่งกว่าละเออหมดภาระ,ะเงินอ่าเกษียณสี่หมื่นกว่าเนาะอยู่นี่อ่าอยู่ห้องน้อยๆแล้วก็รู้จักคนรู้จักมีงานทําเพิ่มเล็กๆน้อยๆเออก็อยู่ได้สบายกว่าจา่าจริงๆแล้วนะเออจริงๆพี่เข้าใจได้ฟังตัวว่าหลายๆคนคนที่ตัดนะครอบครัวย่อนมันมเป็นสังซีนี่คือความจริงที่พี่ถึงได้ตัดพี่น้องนะคะตัดทุกคน ในความรู้สึกเขาโบเห็นคุณค่าในอ่าที่เราซอยเหลือมาเลยนะคะเรากลับกลับไปกลายเป็นภาระกลายเป็นสิ่งที่เขาบต้องการเขาต้องการเพียงแค่เงินทรงรายเดือนที่ได้ประจําหรือว่าเพียงแค่ปัญหาที่ได้ยินส่งให้เท่าน,นั้นอีหลีอมเมมดคําสิวาพี่เป็นกําลังใจให้น้องๆทุกคนเดอ้อสู้ๆกันต่อไปเมื่อได้เฮาปงได้เฮาก็ษีสบายให้คิดว่าเฮาทําดีได้เท่านี้ดีแทบตาย เออกระบอรทอคนที่เพิ่นหักเพิ่นห่วงนะเงินนะเออมีคาอยู่แต่สุดท้ายคุณคาของเฮาก็ได้แค่เป็นคนผลิตเงินส่งให้เขาพี่น้องเอ้ยวอลแล้วซ้ำชีวิตผ่านมาแล้วเจ็บอีหลีเนาะสู้ๆต่อไปจ้า